สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องวันซ่า Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญตอนกันนะครับ ชื่อเว็บก็คือตอนลี่นะครับ วิธีการทำงานเราก็ถ้าใครกดลิงก์สมัครมาก็จะเจอหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าเริ่มนะครับ เรากดไปที่คำว่าเริ่ม เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าที่อยู่กระเป๋าตอนให้เราที่อยู่กระเป๋าตอนมาใส่แล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็กดเริ่มขุดเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปเอาลิงก์กระเป๋าตอนนะครับ ก็อย่าไปเจอกันในเว็บกระเป๋า FaucetPay เลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงกระเป๋าตอนกระเป๋า FaucetPay แล้วนะครับ วิธีการเอาลิงก์กระเป๋าเราก็ไปตรงนี้เลยครับคำว่าฝากหรือว่า Deposit นะครับ เสร็จปุ๊บเรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาปั๊บเราก็เลื่อนลงมาหาเหรียญ TRX นี่ครับตอน TRX นะครับนี่เราก็ก๊อปตรงนี้ไป พอเสร็จปุ๊บเราก็จำ3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายนะครับนี่เสร็จแล้วก็กด Copy ไปเลย คัดลอก เสร็จปุ๊บกลับมาที่เว็บนะครับ แล้วกดคำว่าเริ่ม แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าตอนไปใส่นะครับ ก็ตามนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งรหัสผ่านจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราก็กดเริ่มการขุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอข้างในเว็บนะครับแอดได้สมัครไว้แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงข้างในหน้าเว็บแล้วนะครับ ก็หน้าเว็บจะเป็นประมาณนี้ ก็คือแอดเพิ่งสมัครมาไม่ถึง 10 นาทีแอดก็ได้เหรียญมาทั้งหมด 6 ตอนแล้วนะครับ ก็วิธีการทำงานก็เข้ามาหน้านี้แล้วมันจะมีตัวหนังสือสีแดงๆขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ว่าให้เราไปใส่อีเมล ก็กดไปตรงนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาบอกตรงนี้แล้วกดเข้ามาที่บัญชีผู้ใช้ ก็มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็นี่ให้เราใส่อีเมลข้างบนตรงนี้แอดขอบังอีเมลแอดไว้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บรหัสผ่านใหม่ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วก็รหัสปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วเรากด save พอเรากด save ปั๊บตรงนี้จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจก็สมัครมากันได้นะครับ ก็รีบๆมาสมัครกันนะครับ เพราะเว็บนี้เขาจ่ายเขาขุดไวมากเลยต้องรีบมาสมัครกัน ก็วิธีการทำงานก็มีเท่านี้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยแล้วกดที่คำว่าหน้าแผงควบคุมนะครับ ก็อันนี้วิธีการทำงานก็ตามนี้แอดเพิ่งสมัครได้มาประมาณ10 กว่านาทีได้มั้งครับนี่ เสร็จปุ๊บตอนนี้แอดก็ได้เหรียญ 7.3435 แต่ขึ้นไวมาก เรามาดูวิธีการถอนกันเลยครับ วิธีการถอนเรากดไปที่คำว่า withdraw ตรงนี้เลย ถอนเงิน เสร็จปั๊บ ก็อันนี้ จะขั้นต่ำการถอนคือ 100 TRX นะครับ สูงสุด 1,000 TRX เราก็ใส่จำนวนไป ลิงก์กระเป๋านี่เช็คกันให้ดีนะครับ ลิงก์กระเป๋า ถ้ามันไม่ถูก เราก็สามารถแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้นะครับ ถ้าลิงก์กระเป๋าไม่ถูกไม่สามารถแก้ได้นะครับ ก็ ใส่ลิงก์กระเป๋าให้ถูกกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้นี่เราต้องสมัครใหม่เสียเวลาเลยนะครับ ก็เว็บนี้ก็มี เท่านี้นะครับ เราก็ลองมาดูกัน มันก็มีถ้าเราจะไปเอาลิงก์กระเป๋าแล้วกด บัญชีผู้ใช้นะครับ ก็นี่แอดกับแผงควบคุมแอดก็ถอนได้7ตอนนี้ได้ 7.9 ตอนแล้วนะครับ ก็ตามนี้ เขามีบอกอะไรตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ